อ่ะโอเคครับ มาดูที่ข้อ หกร้อย เนาะ ข้อ หกร้อย นะครับ ก็จะต้องเขียนสมการเขาบอกว่าเมื่อนำ เอ แอล เท่ากับอลูมิเนียมเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า กรัมมาแทนกับไปทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ หนึ่งจุดห้า กรัม ได้ไฮโดรเจนจำนวน หนึ่ง ซึ่งรวมตัวพอดีกับ เอ็น สอง ได้ เอ็น สาม จงคำนวณหามวลของ เอ็น สาม ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเด็กๆจะต้องหาตัวนี้มาให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเขียนคำตอบที่ต่อ โดยสมการที่เขียนคำตอบครูขอเขียนสมการก็คือ เอ็น สอง บวก เอช สอง นะครับ ได้เป็น เอ็น เอช สาม เกิดขึ้นดุลสมการก็คือ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เด็กๆก็จะเอาตัวนี้ที่เกิดขึ้นมาแทนใส่ตรงนี้ แล้วก็คำนวณหาตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ ก็คือเด็กๆจะต้องหาโมลก่อน โดยที่ เอ แอล เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า กรัม ศูนย์จุดเก้า กรัมคิดเป็นกี่โมลนะครับ ในเมื่อ หนึ่ง โมลนะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ ก็กลายเป็น ศูนย์จุดเก้า หารด้วย ยี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็น มีค่าเท่ากับ เก้า เก้าสิบ อ้าว อืม เป็น เก้า คูณ สิบ กำลังลบหนึ่ง หารด้วย ยี่สิบเจ็ด ก็ตัดตัดได้ หนึ่งส่วนสาม ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสาม โมลนะครับ ตอนนี้ใช้ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม โมล โอเค ไปดูของ เอ็น เอ โอ เอช ที่เขาให้มานะครับ ว่าเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าอันไหนจะเป็นสารกำหนดปริมาณนะ ตอนนี้นะครับ เอ็น เอ โอ เอช หนึ่ง ตัวเท่ากับ สี่สิบ กรัมนะครับ นั่นคือ หนึ่ง โมล ดังนั้นเขาให้มาแค่ หนึ่งจุดห้า กรัมนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า หารด้วย สี่สิบ นะครับ ก็เป็น เอาสัก เอา ห้า ตัดก็ได้เป็น สามส่วนแปด คูณ สิบ กำลังลบหนึ่ง โมลนะครับ สามส่วนแปด มีค่าเท่ากับ กดเครื่องคิดเลขครับ สามหารแปด นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดห้า นะครับ ดังนั้นสารที่เป็นสารกำหนดปริมาณก็คือ อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดห้า ถ้าเลข สอง เท่ากันนะครับ วิเคราะห์ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดห้า นะครับ ตอนนี้ก็เป็นสารกำหนดปริมาณนะ ก็จะไปเทียบหาไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นได้ ถ้า สอง คือ ศูนย์จุดสามสาม แล้วถ้า สาม คือเท่าไหร่นะครับ ก็นี้ก็เทียบ สอง คือ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม แล้วถ้า สาม เป็นเท่าไหร่ก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า หารด้วย สอง นะครับ ก็ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ ประมาณนี้ ดังนั้นตอนนี้ใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลนะครับ ก็จะเกิดตัวนี้เท่ากับ ถ้า สาม คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วถ้า สอง คือเท่าไหร่นะครับ ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หารด้วย สาม นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดสามสาม นะ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม นะครับ ดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์สามสาม คิดเป็นกี่กรัม ในเมื่อ หนึ่ง โมลนะครับ ก็คิดเป็น สิบเจ็ด กรัม ก็กลายเป็น สิบเจ็ด คูณ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม ศูนย์ สาม สาม นะครับคำตอบเป็น ศูนย์จุดห้าหก กรัมนะครับ จะได้ครับ ศูนย์จุดห้าหก กรัม คำตอบข้อนี้คือตอบข้อที่สี่นะครับ คือตอนนี้มันจะมีตัวเลขที่คลาดเคลื่อนเนาะ เพราะเด็กๆก็รู้ว่าเวลาที่ครูคูณเนี่ยครูมักปัดทศนิยมบางตัวทิ้งไปนะครับ เด็กๆก็มันก็เลยทำให้มันเกิดการคลาดเคลื่อนได้นะครับ ต่อไปข้อ หกศูนย์หนึ่ง ครับ เมื่อนำแร่เหล็กตัวอย่าง ห้าร้อย กรัม มาละลายในกรดแล้วเติม เค ไอ ลงไปนะครับ ลงไปจนปฏิกิริยาสิ้นสุดปรากฏว่ามีไอโอดีนเกิดขึ้น สอง โมลเหล็ก เท่านั้นที่ทำปฏิกิริยากับ เค ไอ ได้นะครับ แล้วก็จงหาปริมาณของร้อยละโดยน้ำหนักของเหล็กในตัวอย่าง ที่เกิดปฏิกิริยาที่ยังไม่ดุลต่อไปนี้นะครับ โอเคนะครับลูกเด็กๆมาลองมาดูนี่ฮะ สมการที่ยังไม่ได้ดุลนะครับ เด็กๆดุลให้เขาหน่อยก็จะเติมเลข สอง เลขสอง แล้วก็เลขสองนะครับ ตรงนี้ อืม แล้วจากนี้ต่อครับ เขาบอกว่ามีไอโอดีนเกิดขึ้น สอง โมลนะครับ ไอโอดีนเกิดขึ้น สอง โมลนะ สอง โมลนะครับ จะต้องใช้ตัวนี้เกิดขึ้นอยู่ สาม โมล เอ้ย ไม่ใช่ สอง โมล อันนี้ต้องเกิดขึ้นอยู่ สี่ โมลนะครับ โดยที่เหล็ก สี่ โมลเนี่ย เด็กๆก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเหล็ก สี่ โมลเนี่ย คือเขาเอาเหล็กตัวอย่างมา ห้าร้อย ก็คือมีอะไรอยู่ในแร่เหล็กด้วยก็ไม่รู้นะครับ มีอื่นๆนอกจากเหล็กอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามีแค่เหล็กเท่านั้นที่ทำปฏิกิริยากับ เค ไอ หรือทำปฏิกิริยากับ I I ลบนั่นเองอะนะครับ มีแค่เหล็กทำกับตัวนี้นะ ไม่มีสารตัวอื่นที่ทำนะครับ เด็กๆก็ต้องมาเทียบ เอฟ อี ตัวนี้ หนึ่ง โมลนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง โมล มีค่าเท่ากับ ห้าสิบหก กรัม นี่คือ หนึ่ง โมล แต่เราต้องการอยู่ที่ สี่ โมลนะครับ มันก็จะมีค่าอยู่เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสี่ กรัมนะครับ ดังนั้นในเนื้อสารจริงๆเนี่ย มันมีเนื้อเหล็กอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ กรัม จากทั้งหมด ห้าร้อย นะครับ แล้วก็หาเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณด้วยร้อยแค่นี้เอง เอาสิ่งที่สนใจหารด้วยทั้งหมดคูณร้อยนะครับ นั่นจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นข้อนี้นะครับ ก็จะได้คำตอบอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอบในข้อที่ สี่ ไป ข้อที่ หกศูนย์สอง ครับ นำ ซี เอ ซี โอ สาม ที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองร้อย กรัม คือบริสุทธิ์ เก้าสิบห้า เนี่ย จาก สองร้อย เด็กๆก็ต้องเทียบหาก่อนว่า เนี่ยใน สองร้อย เนี่ย มันมีอยู่ เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนาะ ทำไมถึงมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพราะว่าตัดสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สิบ กรัมนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ครับไปเผานะครับ เขียนสมการ ซี เอ ซี โอ สาม นะครับ เผาออกมาก็จะได้เป็น ซี เอ โอ บวกด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ตัวนี้ หนึ่ง โมล เกิดตัวนี้ หนึ่ง โมลนะครับ ตัวนี้ก็มีค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมใช่ไหมครับ หารด้วยมวลโมเลกุลของ ซี เอ ซี โอ สาม นะครับ ที่มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ก็จะได้โมลออกมาเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า โมลนะครับ อันนี้ก็จะเกิดขึ้น หนึ่งจุดเก้า โมลเหมือนกัน เพราะเลขหนึ่งนำหน้ามันเหมือนกันนะครับ ไปดู ซี เอ โอ นะครับ ซี เอ โอ หนึ่ง โมลนะครับ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบหก กรัม นี่คือ หนึ่ง โมล แต่เรามีแค่อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า โมลนะครับ ก็จะมีค่าอยู่เท่ากับ หนึ่งร้ อยหกจุดสี่ กรัมนะครับ ข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งร้อยหกจุดสี่ กรัม เด็กๆจะพอสังเกตใช่ไหมครับว่าเวลาที่ครูเทียบเนี่ยครูจะเอาโมลในการเทียบนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันดูง่ายขึ้นนะ เรามาดูข้อต่อไปฮะ ข้อที่หกร้อยสี่นะครับ นำสารตัวอย่าง แซด เอ็น เอส โอ สี่ และน้ำกี่ตัวไม่รู้นะครับ จำนวน เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ มาละลายน้ำแล้วเติมสารละลาย บี เอ ซี แอล สอง ลงไปมากเกินพอ พบว่าตะกอนจะหนักเท่านี้นะครับ x มีค่าเท่าไหร่ มันก็จะคล้ายๆตัวเดิมนะครับว่า เกิดตะกอนที่เกิดขึ้นนะตะกอนที่เกิดขึ้นคืออะไร แล้วก็ไปวิเคราะห์หา แซด เอ็น แน่นอนนะครับ ดังนั้นตะกอนที่เกิดขึ้นจะต้องมีการเกี่ยวข้องกับ แซด เอ็น นะลูก อ่ะ ไปดูสมการครับ ก็จะใช้หลักการวิเคราะห์คล้ายๆกับตัวเดิมที่เคยพาทำมานะ วิธีนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วครับ ไม่ต้องคิดตัววุ่นวาย ดูฮะ แซด เอ็น เอส โอ สี่ นะครับ ทำปฏิกิริยากับ บี เอ ซี แอล สอง นะครับ เกิดเป็น แซด เอ็น ซี แอล สอง บวก บี เอ เอส โอ สี่ นะครับ ก็เกิด บี เอ เอส โอ สี่ ขึ้นเท่ากับ ห้าจุดแปดสองห้า กรัมนะครับ แล้วก็ เอส โอ สี่ ตัวนี้มันมาจากตัวนี้ถูกไหมฮะ ดังนั้นเราก็ต้องมาหาว่า บี เอ เอส โอ สี่ เนี่ย มันจะมี เอส โอ สี่ อยู่กี่กรัมครับ ในเมื่อของ บี เอ เอส โอ สี่ มวลโมเลกุลของมันก็คือ สองร้อยสามสิบสาม เนี่ย มันจะมี เอส โอ สี่ เท่ากับ เก้าสิบหก กรัมนะครับ ใน ห้าจุดแปดห้า จะมีเท่าไหร่ก็เป็น ห้าจุดแปดห้า คูณ เก้าสิบหก แล้วก็หารด้วย สองร้อยสามสิบสาม คำตอบจะมี เอส โอ สี่ เท่ากับ สองจุดสี่ กรัม ดังนั้นในสารนี้จะมี เอส โอ สี่ เท่ากับ สองจุดสี่ กรัมนะครับ อ่า สองจุดสี่ กรัมนะครับ ดังนั้นใน ในของ ตัวนี้ก็ไปเทียบหาตัวนี้ครับ ไปเทียบหาตัวนี้ว่าเนี่ย ตัวเนี้ยมันมี เอส โอ สี่ อยู่นะ มันมีมวลรวมเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดห้า กรัมนะครับ อ่ะ ก็ไปเทียบ ในของมวลรวมคือ แซด เอ็น เอส โอ สี่ นะครับ แล้วก็มีน้ำอยู่เท่านี้ อ่ะ ตัวนี้จะมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้นะ มวลโมเลกุลเท่าไหร่นะครับ แต่ มันมีอยู่เท่ากับ เจ็ดจุด หนึ่งเจ็ดห้า กรัมนะครับ แล้วก็ มันมี บี เอ เท่ากับ สองจุดสี่ กรัมนะครับ เอ้ย มันมี เอส โอ สี่ เท่ากับ สองจุดสี่เจ็ด กรัม ปกติ เอส โอ สี่ จะต้องมาจากสารที่มี เก้าสิบหก เอ่อ ถ้าสารนี้เก้า มี เอส โอ สี่ เท่ากับ เก้าสิบหก เนี่ย ชั่งออกมาได้เท่ากับ สองจุดสี่ กรัม แล้วถ้าตัวเนี้ย เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดห้า กรัม จะมีสารรวมทั้งหมดกี่กรัม นะครับ ก็จะได้สารรวมทั้งหมดนะครับ ออกมาเท่ากับ ออกมาเท่ากับ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ทีนี้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด มันก็จะแบ่งออกเป็นของตัวนี้นะครับ แซด เอ็น เอส โอ สี่ อยู่เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของน้ำนะครับ ของน้ำก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก นะครับ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็นอยู่ที่ ถ้าน้ำหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวคือ สิบแปด นะครับ หนึ่งตัวคือ สิบแปด แต่ตอนนี้มันจะมีกี่ตัวครับ ก็เป็น หนึ่ง คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก หารด้วย สิบแปด ข้อนี้ก็จะได้คำตอบมาเป็นที่อยู่ที่ เจ็ด นะครับ อยู่ที่ เจ็ด เด็กๆวิธีการทำก็คือเด็กๆพยายามดูที่ครูไล่นะครับ เด็กครูสมการที่ตั้งขึ้นมาจากโจทย์ที่เขาบอกมานะครับ แล้วก็สืบเสาะหาตัวที่ มันมีอยู่ในสารตัวอย่างนะครับ มันมีอยู่ในสารตัวอย่าง เช่นตัวนี้มีในสารตัวอย่างคือ แซด เอ็น กับ เอส โอ สี่ นะครับ ข้อนี้ครูก็เลย และสังเกตที่โจทย์เขาให้ บี เอ เอส โอ สี่ มาไง เขาไม่ได้ให้ แซด เอ็น ซี แอล สอง มา ถ้าให้ แซด เอ็น ซี แอล สอง มาครูก็จะสืบจาก แซด เอ็น แต่ตัวนี้ให้ บี เอ เอส โอ สี่ มาแล้วก็สารตัวอย่างมันมี เอส โอ สี่ อยู่นะครับ ครูก็เลยจัดการในการเทียบเอาเลยซะนะครับ เทียบของ เอส โอ สี่ นะครับ เพื่อให้ได้คำตอบออกมาในลักษณะประมาณนี้ นะ ประมาณนี้ครับ ดังนั้นฝากเด็กๆดูให้ละเอียดด้วยนะลูกนะครับ วิธีการคำนวณของครูนะ โอเค ตอนนี้ก็จะ เฉลยประมาณนี้นะครับ ก็คือจะไม่เอายาวมากมายนะครับ ข้อนี้ตอบไปที่ เจ็ด นะ ข้อนี้เฉลยได้ ตอนนี้ได้เฉลยได้สี่ข้อเอง นะครับ อือหือ ข้อต่อไปน่าสนุกสนานจริงๆนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นข้อสอบที่วัดกึ๋นคนแล้วก็วัดความอดทนคนเลยแหละ นะครับ ว่าข้อนี้ก็จะยากเนาะ ให้เด็กๆเนี่ยให้หาว่าแหล่งที่มีทองแดงมากกับแหล่งที่มีทองแดงน้อยเป็นเท่าไหร่ นะครับ อ่ะ ข้อนี้นะครับ ขอจะเฉลยในตอนหน้าแล้วกันนะครับ อืม เพื่อที่จะไม่ให้ตอนนี้ยาวเกินไปนะ ข้อนี้จะใช้เวลาอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ ครูขอทำข้อ หกร้อยเจ็ด ก่อนดีกว่า ขอทำตอนนี้เลยครับ เพราะมันน่าจะใช้เวลาได้ง่ายนะ โซเดียมไฮดรอกไซด์ในอุตสาหกรรมเตรียมจากตัวนี้ทำปฏิกิริยากับตัวนี้นะครับ พันกิโลกรัมทำกับตัวนี้นะครับ จะเกิดกี่กรัมก็คือเขียนสมการออกมา เพื่อให้มันดู ดุลสมการง่ายๆนะครับ ดุลสมการง่ายๆ แล้วก็จัดการซะ ในข้อ หกร้อยเจ็ด นะครับ ข้อ หกร้อยเจ็ด ก็คือสมการจะเป็น NaCO เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม นะครับ บวกกับ ซี เอ โอ เอช ห้อยสอง นะครับ กลายเป็น เอ็น เอ โอ เอช นะครับ แล้วก็ บวกกับ ซี เอ ซี โอ สาม ข้อนี้ดุลสมการเติมสองตัวนี้ฮะ ก็เสร็จเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าตัวนี้ใช้เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม พูดเป็นกิโลกรัมเลยนะ อ่ะ กิโลก็คือ หนึ่งพัน คูณสิบกำลังลบสาม เออ กำลังสามกรัมนะ และทีนี้ข้อนี้เขาไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้ตัวนี้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ เขาถามว่าตัวนี้เกิดกี่กรัม แสดงว่าสารกำหนดปริมาณคือสารนี้โดยปริยายครับ ตัวนี้ก็คิดครับ หนึ่งโมลนะครับ ก็มีค่า หนึ่งร้อยหก กรัมนะครับ ต่อหนึ่งโมล แต่ถ้ามีเท่ากับ หนึ่งคูณสิบกำลัง หนึ่งพัน อ่ะ หนึ่งพัน คูณสิบกำลังสามเนี่ยจะมีค่ากี่โมลนะครับ ก็กลายเป็น หนึ่งพัน คูณสิบกำลังสาม หารด้วยหนึ่งร้อยหกนะครับ ก็จะเกิดเป็นโมลขึ้น ตัวนี้เลขนำหน้าเป็นเลขหนึ่งนะครับ เกิดตัวนี้นำหน้าเป็นเลขสองเนาะ ก็จะกลายฝั่งนี้ก็กลายเป็นสองคูณกับ หนึ่งพัน คูณสิบกำลังสามหารด้วยหนึ่งร้อยหกโมลนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขธรรมดานะครับ ตัวเลขธรรมดาที่เกิดจากการหารตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมานะ ไอ้เลขสองก็คือเลขตัวที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้นะครับ อ่าทีนี้อันนี้คือจำนวนโมล มันจะมีกี่กรัมในเมื่อหนึ่งโมลน่ะมันมีค่าเท่ากับสี่สิบกรัมนะครับ ก็จะกลายเป็นสี่สิบคูณกับตัวนี้ได้เลยนะ ข้อนี้ก็จะกลายเป็นตัวเลขที่อยู่ตรงนี้ก็กลายเป็น สองพัน คูณหนึ่ง สิบกำลังสามหารด้วย คูณด้วยสี่สิบหารด้วยหนึ่งศูนย์หกนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นเลขที่ไม่ลงตัวนะครับ ไม่ลงตัวนะ ข้อนี้คำตอบมาจะได้เท่ากับ เจ็ดห้าสี่จุดเจ็ดสอง คูณสิบกำลังสามกรัมนะครับ อ่า ข้อนี้ก็ถือว่าระดับง่ายแล้วนะ เพราะว่าเราเรียนมาหนักแล้วก็ถึกแล้วนะครับ จะเกิดตัวนี้กี่กรัม อืม ข้อนี้มันจะต้องใช้เป็นกิโลกรัมป่ะ นี่ มันถึงจะตอบได้นะครับ ตอบข้อที่สามนะ อืม ทีนี้มันต้องเปลี่ยนคำพูดนะ ถ้ามันจะต้อง เออ ถ้าใช้ตรงนี้เป็นกิโลกรัมมันถึงจะตอบถูกนะครับ มันจะตอบกรัมไม่ได้ เพราะเขาให้มาเป็นกิโลกรัมนะ อืม ข้อนี้จะเฉลยข้อที่สามแบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นในตอนหน้าก็พยายามจะเฉลยอีกห้า ห้าข้อที่ครูติ๊กไว้นะ แล้วเจอกันในตอนหน้าครับ บ๊ายบาย